สวัสดีครับผม มาพบกับช่องอีสานบ้านขามจ๊วดอีกแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีกรีดยางแบบ ตั้งมีดกรีดให้ได้น้ำยางเยอะนะครับผม มาดูกันเลยครับผมว่าวิธีตั้งมีดกรีดยางให้ได้น้ำยางเยอะจะมีวิธียังไงนะครับผม มาดูกันเลยครับผม วิธีตั้งมีดกรีดยางให้ได้น้ำยางเยอะนะครับผม ดูอีกต้นไปเรื่อยๆนะครับผม น้ำยางจะไหลดีมากเลยนะครับผม สำหรับวิธี กรีดยางที่ ตั้งมีดกรีดนะครับผม แบบนี้นะครับผม วิธีกรีดตั้งมีดกรีดยางให้ได้น้ำยางเยอะนะครับผม เวลาท่านกรีด ท่านก็เอาเดือยมีดไปเฉือนกับท่อน้ำยางนะครับผม แบบนี้ครับผม ใช้เดือยมีด เฉือนกับท่อน้ำยางไปด้วยนะครับผม วิธี ตั้งมีดกรีดยางให้ได้น้ำยางเยอะนะครับผม ชักมีดนิ่มๆครับผม ไม่ต้องใจร้อนนะครับผม สำหรับวิธี ตั้งมีดกรีดยางนะครับผม ให้ได้น้ำยางเยอะครับผม ดูกันต้น สุดท้ายนะครับผม นี่ครับผม เอาเดือยมีดเฉือนนะครับผม เฉือนท่อน้ำยางนะครับผมตั้งมีด แบบนี้นะครับผม สำหรับวิธีตั้งมีดกรีดยางให้ได้น้ำยางเยอะนะครับผม สำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปผม ก็ฝากกดติดตามช่องผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม